ให้กำลังใจเก๋ไก๋เปิดใจเหตุเลิกไปรท์ยอมรับมีคนคุยใหม่แล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักเน็ตไอดอลที่ตัดสินใจเลิกรากันสำหรับสาวเก๋ไก๋และสไปซ์ที่ล่าสุดเก๋ไก๋ได้ออกมาเปิดใจสาเหตุที่ต้องเลิกรากัน บอกอีกด้วยว่ากำลังจะมีความรักครั้งใหม่ เปิดเผยกับสไปซ์หมด ไม่เคยปิดบัง มารีฝากคนใหม่ดูแลน้องดีๆ เชื่อว่าหลายคนคงได้ดูผลงานของสาวคนนี้สำหรับสาวเก๋ไก๋จากช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่หลังจากเลิกรากับแฟนหนุ่มก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก ถึงสาเหตุการเลิกราครั้งนี้ว่า เพราะเบื่อเราเรียนมาด้วยกัน ทำงานด้วยกันอยู่มาด้วยกันตลอด เราพยายามให้มันทุกอย่างแฮปปี้ สนุก ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เราก็ทำงานมีความสุข แต่บางอย่างในคลิปที่เราเห็นมันเหมือนแฮปปี้สนุกสนาน แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าต้องการมากกว่านั้น มารีได้ถามอีกด้วยว่าตอนบอกเลิกกันเปิดใจคุยกันไหม เก๋ไก๋ได้ตอบว่าถามเขาเลย เขาก็ถ่ายคลิปหนู หนูก็ถ่ายคลิปเขา หนูก็บอกไปแล้วนะ ว่าเขาก็โอเค คิดในใจทำไมมันปล่อยง่าย ทำไมมันดูไม่แคร์ มองอีกมุมเขาคงคิดว่าทำไมมาบอกเขาแบบนี้ เพราะเราบอกเขาว่าเราจะเลิกกับเขา ไม่มีการรั้งใดๆ เราไม่ได้ทะเลาะกัน และมันก็จบแค่นั้นจริงๆ ส่วนเรื่องคุยคนใหม่เก๋ไก๋ได้ตอบไปว่า ตอนนี้มีไม่รู้สึกอยากเปิดตัว และก็ไม่อยากให้ใครรับรู้ โดยสาวมารียังถามอีกว่าเป็นคนที่เป็นข่าวไหม เก๋ไก๋ตอบว่าไม่รู้สิ หนูชอบให้คนสงสัย เพราะพอสงสัยแล้วจะได้กดติดตามหนู สุดท้ายมารียังฝากหนุ่มๆของเก๋ไก๋โดยบอกว่า รักน้องให้มากๆ เพราะน้องน่ารัก ต้องรอติดตามกันต่อไปแหละค่ะ ว่าสาวน้อยคนนี้จะเปิดตัวหนุ่มคนใหม่เมื่อไหร่